ทีมฉาบเพิ่นครับ
ถามทีมฉาบ
แม่นครับ ว่ามื้อนี้ บวกเพิ่นเข้ามาสองคนเพิ่นสิมาก่อแท่นโต๊ะบนบันไดก่อนนะครับ
ก่อแท่นตรงบันได โอเค โอเค
จบนิดนึงนะ
กินอาหารเลยหมู แม่ ต้มฟักทองยังไม่เสร็จ กินอันนี้ก่อน
ใหญ่แง่
อ่ะ
ใหญ่แง่
คือซื้อมาตอนแรกๆตัวน้อยๆตัวน้อยๆจอยๆ
โอ้ครับ ใหญ่แง่
ซื้อมาตอนแรกๆตัวน้อยๆจอยๆสร้างบอกว่ากบ
ก็ดูไอ้ลูกเล็กเลยนะ
ครับ
กินขนาดนี้กบกินขนาดไหน
แต่แม่งคืออย่างหนึ่ง มันออกแล้วครับจังซี่
มันออกมาก็กลับเข้ามา
มันได้อยู่ได้กินอยู่นี่เนาะครับเนาะ
จ้ากลับเข้ามานั่งสายเฮาจับโยนลงคือเก่า สร้างบอกว่ากบใหญ่แฮงค่ะ
ฝุ่นแห้ง
นี่ก็ไปเจอ
แล้วก็คุ้นคน
ในนาตัวขนาดนี้นะตอนนี้
แม่นครับโอ้ยผมบ่กล้ากินคือเก่ามันใหญ่แฮง ผมหน้าได้คือเก่า
จ้ะคุ้นคน เห็นคนบ่ตื่น
ผมว่ามือไป บ้ายหัวหนึ่งมันยังเจ้ย
คุ้นกับคน
คุ้นกับคนแฮงนะคะ
วัน
มื้อนี้มาเบิ่งว่ามีรถขนปูน มาส่ง เพิ่นจะฉาบหม้อง เพิ่นสิก่อหม้องอันบันไดบ่คะ
แมนครับ ต่อแท่นภาษาช่างเรียกว่าหัวสิง
ก่อแท่นหัวสิงตรงบันไดนี่ค่ะ ช่างเขามา ช่างฉาบช่างก่อเข้ามานะคะ แล้วก็ รถขนปูนมาส่งค่ะ ฮ้อนแดดแต่เช้า
พนักงานตัวไหน เอา บักแผ่นทำโบนลงมา
เดี๋ยวเขาก็จะได้เห็นค่ะ แท่นหัวสิง รถขนปูนเข้ามาค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้มันอากาศหนาวมัน
ไปถ่ายเพิ่นใกล้ๆเลยที่ไร
ทนเลย
ไปถ่ายเพิ่นใกล้ๆแน่
ผู้ใดล่ะคะ
กูแล้วเพิ่นจะไม่เห็นงานไปถ่ายเพิ่นใกล้ๆแน่
บ่ถ้าเจ้าก็ได้
โอ้ถ่ายผมออกกล้องอยู่แต่
ฮ้อนแดด นะคะไปขนปูนลงค่ะ ก่อแท่นตรงบันไดนะคะ แท่นหัวสิง ทีมช่างเข้าเนาะวันนี้เนาะ ช่างก่อฉาบเข้า ทุกคนที่มาเฮ็ดงานบ้านอีหลาหรือว่ามาส่งของส่งหยังต่างๆเนี่ยทุกคนมีความสุขเบิดค่ะ ได้มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะคะ จากที่ป้านางสังเกตเห็นนะบ่ได้เว้าเองเลยค่ะ แล้วก็จากที่ช่าง หรือทุกท่านที่เพิ่นเข้ามานะคะ
เอาลงนี่เพิ่นถ่ายอยู่นี่เพิ่น
ฟ้าวมาอัน
ไปเปิดให้เบิ่งแล้วเราสิลง
ฟ้าวออกมาพวกเจ้าสิได้ออกกล้องเร็วๆ
เขาลงเขาทำงานเฮ็ดสูงปังๆเขา เฮ็ด
40แรงครับ
ตั้งแต่คอยไปเปิดเบิ่งยังเห็น ลูกเจ้าของผู้ตัวนี่หว่า
<laughs> เป็นช่อง YouTube ไงคะ เขาก็เห็นหลายประเทศนะ
ของอุ้งอิงนี่เนาะ
ค่ะ
ตอนไล่หัวไปมันเหรอ ตอนไล่ยาวไป
มันสิมี เกี่ยวกับอีหลาหลายช่องที่มันสิดึงกันไปนะคะ เดี๋ยวพวกเจ้าก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็สิขึ้นเบิด
อันนี้คือ YouTube แม่นบ่
ค่ะ
บ่แม่นเฟซบ่
บ่ค่ะ YouTube ของข่อยมัน ป้านาง ช่องป้านาง
ของป้านาง
แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นป้าอีหลานะคะ
ถ้าเบิ่งเป็นยังจังหน่อยนี่ก็ ยามกลางเว้นก็สิฮ้อน
มันเป็นเพื่อนกันแต่มันทะเลาะกัน เป็นหมู่กัน
เนื่องจากว่าสีมีแหล่ทองคำ
กลางกับใบเด้อ
ไม่ใช่เรา
กลางบ่ได้เด้เจ้า
รถก็ออก
ได้เลยครับเนี่ยยังมีอากาศว่าลมหนาวมาเนี่ย
เนาะ
เอาผมเห็นมันได้ข้างหลังมือนั่นดี
อันนี้ลมมาซอยแน่ ดีอยู่ เก่งกับ เฮ็ดงาน แม่บ้านซุมื้อนี้เฮ็ดงานซอยอันแฟนแบบ ผู้หญิงสมัยใหม่นี่ เก่งค่ะเก่ง
โอ้ยขันในบ้านผมบ่มาเฮ็ดอะไรสิ ดูลายมือเอาดีกว่าคนว่า
<laughs> ขยัน ช่วยกัน
งวดนี้ลอตเตอรี่ที่ใบฟ้าเนี่ยนะ
หวยออกมื้อนี้เนาะ
ของแท้บ่
มันมาเด้อพี่น้อง
ยังบ่ เราสั่งให้ยังเราถามถึงตารางเมตรเลยนะ จักออกมา
จะก่อแท่นหัวสิงเดี๋ยวป้านางก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆอะค่ะ เกี่ยวกับความคืบหน้า ก่อสร้างบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำให้เพิ่นก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งช่องปูนแม่น้อยนะคะ บนแอลแล้วแต่สิเฮ็ด ทีมหลังบ้านค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ